ISUZUDMAX อันนี้ผ้าเบรกน่าจะหมดแล้วนะครับ ข้างขวา เดี่ยวข้างซ้าย ซ้ายตรง ถ้าพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายขวาไม่เท่ากันให้ถอดน็อตนี้ออกนะน็อตเบอร์2น็อตนี้ออกแล้วก็ถอดน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะ แล้วก็ mark ไว้ครับ แล้วก็ตั้งเอาว่าจะเอาซ้ายขวาเท่าไหร่มีน็อตเบอร์2นี่นะ นี่ถอดง่ายอยู่ไม่ยาก ถอดแล้วตีลงอันนี้น่าจะตีลงครับถอดแล้วตีลงล่างอย่างนี้ แต่บางรุ่นจะตีขึ้นนะบางรุ่นต้องตีขึ้นมา ถอดตรงนี้ตัวหนึ่งสองมีสองตัว แล้วก็หมุนซ้ายขวาให้เท่ากันแล้วก็ตั้งอันนี้เอาครับ ตัวนี้นะ ฝั่งนี้จะตั้งไม่ได้จะตั้งได้แค่ข้างนี้ข้างพวงมาลัยครับต้องตั้งข้างนี้นะ ตรงมือนะตัวนี้นะ ตรงมือนะครับข้างนี้จะตั้งไม่ได้ข้างนี้จะล็อกตายตัว แค่นั้นแหละถ้าซ้ายขวาไม่เท่ากันนะ เราเลี้ยว ท่อน้ำนี่ชอบรั่วท่อยาง โอ้หมดสภาพแล้วครับ ท่อยางแข็งโป๊กเลยเนี่ยต้องเปลี่ยนนะท่อยางหม้อน้ำเนี่ย แข็งโป๊กเลยบอกเจ้าของให้เปลี่ยนเนี่ย ท่อแพงด้วยครับเส้นหนึ่งตั้ง80 บาท ท่อนี้นะ ท่อนี้แล้วก็ท่อนี้ต้องเปลี่ยนแข็งโป๊กเลยเนี่ยอันตรายวิ่งทางไกลโอ้ ไอตัวล่างได้อยู่ตัวล่างยังนิ่มอยู่ สองตัวนี้ไม่ได้ เปลี่ยนก็ตัดออกผ่าออกง่ายๆเอง เส้นประมาณ100 กว่าบาทอะท่อเนี่ย เยอะแยะครับแต่ไม่ค่อยมีใครอยากเปลี่ยนใช้อย่างเดียว มีอยู่3 เส้นนะตรงนี้หนึ่งข้างบนอีกสอง สามเส้นสี่เส้นเนี่ยท้ายดีก็เปลี่ยนทิ้งครับ ใช้อย่างเดียวไม่ค่อยเปลี่ยนกัน ISUZUDMAX อันนี้เป็นเชฟโคโลราโดครับเหมือนกันครับ